ครับเรามา เล่นเกมคลิปที่สองกันนะฮะ เออ
ออกไฟจุดหงเบิ่งเลยนะใหม่บ่ มัก
โอ้โห
<laughs> แล้วนี่คบกับพระเอกครับพี่เจ
ไม่ได้เข้าไป
เจยายวัน
ดูนะออกก่อน ชิโอ้ โห ลงยูทูบอยู่
เบิ่งยัง
กำลังเข้านะฮะวันนี้
เขาชิมาหน้าจอต
นะฮะนี่ครับ เข้ามาเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ รอก่อนนะฮะ คลิปที่สองที่ผมทำแล้วนะฮะ ผมก็จะไปขี่ดูนะฮะโอ้โหเท่มาก ครับกดเข้าไปนี้เลยแสงสว่างดีกว่า แล้ว อันสองเลย ไม่ใช่ครับ เอานี้เลยครับ3 4นะอันที่4นะฮะ เข้าไปนะครับ นี่ครับมาแล้ว อย่างเท่นะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะโอ้โหดิฟก็ได้อะไรก็ได้ฮะ ตกแล้วครับโอ้โห ไปแล้วครับ เบิร์นขี่ไป โคตรแรงนะฮะ ขี่ไปครับแล้วก็ดิฟตรงนี้ครับ ต้องโอ้โห ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ลงครับ เล่นต่อกันนะฮะ